อลังการเนาะเราภาพที่มองจากบนเวทีลงไปอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า
ก็ไม่คิดว่าคนจะมาเยอะขนาดนี้ด้วยแฟนคลับของทั้ง 4 บ้านด้วยอย่างเงี้ยค่ะ ก็ต้องขอบคุณโปรเจกต์ดีๆ แบบนี้ที่ทำให้เราได้ร่วมงานกับแบบหลาย ๆ คู่ด้วยอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็วันนี้แฟนคลับมาหากันเยอะมากเลยค่ะ
อืมชาลอตล่ะคะ
ชาลอตล่ะคะ
ตื่นเต้นค่ะแล้วก็ดีใจเพราะว่าตอนที่ ตัวไฮดรอลิกพาขึ้นไปเห็นวิวของทั้งไอคอนสยาม แล้วก็วิวของแฟนๆรวมถึงแท่งไฟคือสวยงามมากๆ แล้วก็รอลุ้นว่าโปรเจกต์ที่พูดถึงเนี่ยจะเปิดกล้องเมื่อไหร่ค่ะ ก็อยากให้เปิดกล้องเร็วๆเหมือนกันค่ะ
เพราะหลายๆคนก็แบบมองว่าขนาดวันเปิดตัวยังอลังการขนาดนี้แสดงว่าซีรีส์ถ้าเมื่อไหร่ที่ได้ดูก็คือน่าจะแบบไม่ผิดหวังอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ไม่ผิดหวังแน่นอน
ความคาดหวังตามมาแล้ว
ก็ด้วยทีมด้วยแล้วก็ทุกๆคนที่ตั้งใจมากๆรวมถึงเราเองด้วยอะไรเงี้ยค่ะ ก็จะทำออกมาให้ดีที่สุด แล้วก็รู้สึกว่าแบบเราดีใจที่เขารับฟังเสียงของแฟนคลับแฟนนิยายด้วยสำหรับเรื่องนี้ เพราะว่าเรารู้ว่ามีแฟนนิยายที่รอดูค่อนข้างเยอะด้วยอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอย่างของเรา
ในเรื่องนี้มันยากง่ายยังไงบ้างคะทั้งสองคน
ยากง่ายหรอสำหรับหนูหนูว่าไม่ง่ายไม่ยากแล้วล่ะ
ง่าย
เพราะว่ามันจะได้รวยละ
อ่า <laughs>
เพราะว่าเราผ่านอะไรที่ยากมาก ๆมาแล้วอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็ด้วยตัวเรื่องเราว่ามันมีเสน่ห์ในเรื่องของ ยูริที่ปกติเวลาเราเล่นด้วยกันจะเป็นดราม่าไปเลย เป็นแอคชั่นไปเลย หรือว่าไม่ก็แบบ ส่วนหนักๆส่วนมากจะดราม่าทั้งนั้นอะไรเงี้ยแต่เรื่องนี้เรารู้สึกว่ามันจะมีความ relax comedy แล้วก็ ความฟุ้งของความเป็นยูริที่จะเสิร์ฟแฟนๆด้วยอะไรเงี้ย
อันนี้คือเหมือนอิงฟ้า happy เป็นพิเศษที่ได้เล่นเป็นคนรวยสักที
คนรวย
เพราะว่าหนูแบบอุ๊ยตอนที่เขาถ่ายไปถ่าย teaser อะค่ะ แล้วเราได้เห็นรถที่เราขับในเรื่องก็คือเป็นซุปเปอร์คาร์สีเหลืองเนี้ยเราแบบ
อ่า
โอ้ยสักทีวะอะไรอย่างเงี้ยสักทีเนาะอยากรวยแล้ว
อยากรวยแล้วเออสมใจ
teaser นี้ก็คือทะลุล้านไปแล้วใช่ไหมคะ
แฟนๆแซวเยอะเหมือนกันนะได้เล่นเป็นคนรวย ใช่ไหม แฟนๆก็แซวเยอะ
อะไรคะ
แฟนๆก็แซวเยอะเหมือนกันอิงฟ้าได้เล่นเป็นคนรวย
แฟนๆแซวเยอะเหมือนกันได้เล่นเป็น
แฟนๆภาพยนตร์ก็รอติดตามอีกหนึ่งบทบาทของเราอะไรเงี้ยก็ถือว่าเป็นการเปิดทาง อีกทางหนึ่งที่ดี เพราะว่าเหมือนแฟนภาพยนตร์เราก็ไม่ได้มีแต่สายยูริอย่างเดียว จะได้ดึงแบบกลุ่มคนอื่นๆ หลายๆวัยมาดูเรื่องนี้ด้วยอะไรเงี้ย
อย่างชาลอตล่ะคะในเรื่อง character เป็นยังไงบ้าง
character ก็จะคล้ายๆตัวจริงเมื่อก่อนค่ะ จะเป็นคนโกโก้แบบ
อ่า
เขาเรียกว่าขี้แซวโกโก้กวนๆหน่อยค่ะ แล้วก็เหมือนไปเป็น ไม่รู้ว่าจะไปช่วยเขาหรือว่าจะไปเป็นเขาเรียกว่า สร้างปัญหาให้เขาในเรื่องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ต้องดูว่าตัวสร้างปัญหาเนี่ยจะทำให้บอสตกหลุมรักได้ยังไง
อ่า
เชื่อว่าน่าจะแบบมีการฟาดฟันกันเกิดขึ้น แต่ว่าด้วยฟาดฟันกันด้วยแบบไม่ได้โหดอะค่ะน่ารักน่ารักเลย
แสดงว่าจะเน้นเป็นลักษณะ comedy ป่ะ comedy โรแมนติกอะไรอย่างเงี้ย
อาจจะ comedy แต่ว่าไม่ได้มากค่ะ แต่ว่าหนูว่าความฟุ้งของความเป็นยูริหญิงหญิงน่าจะมีมาก ๆ เลยล่ะค่ะในเรื่องนี้ด้วย
อืม
location ด้วย
ค่ะ อย่างซีนเต้นรำที่ปล่อยไปก็ทะลุล้านวิวแล้วเป็นที่เรียบร้อย
ใช่
ไม่ห่วงไม่ห่วง production เพราะว่าจาก teaser หรือ trailer ไปเห็นของทุกบ้านก็รู้สึกว่ามันสวยมากเหมือนแบบจากนิยายจริง ๆ อะไรอย่างเงี้ยค่ะเหมือนภาพมันฟุ้งเหมือนเราอยู่ในภาพความฝันอะไรอย่างเงี้ยก็รอดู
ค่ะ
อืมคือเราเล่นด้วยกันมาหลายเรื่องแล้วแหละเรื่องเนี้ยมันมีเสน่ห์ยังไงบ้างที่แบบแตกต่างจากเรื่องก่อนๆอย่างเงี้ยค่ะห้ามพลาดเลยอะไรอย่างเงี้ย
ก็นั่นแหละค่ะหนูรวยแล้ว <laughs> แม้กระทั่งซีรีส์ยูริที่ได้เล่นด้วยกันเนี่ยเราก็จะสู้ชีวิตตลอดเลย จะมีความแบบ สู้ชีวิตเรื่องครอบครัวบ้าง เรื่องงานบ้าง แต่ว่าเรื่องนี้ก็คือสักทีที่เราแบบเขาอยากเห็นเราในมาดของความโก้ความ smart เป็น
อ่า
CEO อะไรอย่างเงี้ยก็น่าจะเป็นอะไรที่แฟนคลับเรารอคอยด้วย
อิงฟ้าต้องปรับลุคตัวเองยังไงบ้างไหมคะเรื่องเนี้ย
อุ๊ย
เป็นอิงฟ้าเลยค่ะ
อ่า
เป็นอิงฟ้าเลย คือไม่ได้เป็นในเรื่องความรวยนะ <laughs> เป็นในเรื่องความเป็น CEO เพราะเรื่องนี้เราก็แบบความที่เราอยู่องค์กรมิสแกรนด์อยู่แล้ว
อ่า
เราเป็นผู้จัดการกองอะไรเงี้ย ก็เอาความ smart ตรงนั้น มาใช้ในเรื่องนี้ได้ค่ะ
คือเรามีความเป็นบอสอยู่
ก็
ใช่ไหมชาล็อต
ใช่ใช่ตั้งแต่ที่ทุกคนเห็นเขามีความแบบเป็น CEO working woman อยู่แล้วค่ะ
อ่า
แล้วในเรื่องนี้คือดีตรงที่ว่าเขาได้เหมือนได้เล่นเป็นตัวเอง รวยก็รวยของจริงอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
ใช่
เราตื่นเต้นกับเรื่องนี้ไหมหลายๆคนก็แบบนี่ขนาดยังไม่ได้ถ่ายทำยังไม่ได้เลยคนยังแบบว่าฮือฮาขนาดนี้ค่ะ
เป็นเนาะ
ตื่นเต้นเพราะว่าเหมือนได้ไปเจอเพื่อนด้วยค่ะเหมือนเราไม่ได้ถ่ายกันแค่2คนหรือว่านักแสดงแบบยิบยิบย่อยๆแต่นี่คือ เชื่อว่าวันมีแน่นอนที่แบบ1วัน8คนเข้าซีนด้วยกันอะไรเงี้ยก็รอลุ้นความวุ่นวายแล้วก็ความน่ารักของทั้ง4คู่ค่ะน่าจะมีเพื่อนขึ้นมาอีกเยอะเยอะเลยค่ะในเรื่องนี้
อ่า เพราะว่าอย่างเห็นบอกว่าแต่ละคู่ก็จะมีไปตอนของคนอื่นๆด้วยใช่ไหมคะแจมๆกัน
ใช่อาจจะมีอย่างที่ผู้กำกับบอกเลยอาจจะมีข้ามเคมีของแต่ละคู่มันอาจจะมีอะไรแบบเซอร์ไพรส์
อ่า อ่า
ให้แฟนๆได้ดูกัน
อีกเรื่องหนึ่งที่หลายคนก็รู้สึกแบบไอ้นี่เนาะแบบ on air ช่อง7ด้วยค่ะวันเสาร์
ค่ะ
2 ทุ่มอะไรอย่างเงี้ยใช
เป็น prime time
่
เป็นช่องที่เราดูตั้งแต่เด็กเนาะแล้วเราวันนี้จริงๆ
อ่า
feel เนี้ยหนูดูใน
เจ็ดสีคอนเสิร์ต
YouTube เหมือนเจ็ดสีคอนเสิร์ตเลยอะแล้วก็ เหมือนได้ย้อนวัย
ตอนเด็กๆ
แล้วเราก็รู้สึกว่า มันยังไม่มียูริ
ค่ะ
ที่จะได้ฉายทางช่อง7เราว่าแฟนๆที่อยู่ต่างจังหวัด ที่ดูช่องนี้ประจำเปิดช่องนี้ประจำก็จะได้เห็นอะไรที่แปลกใหม่มากขึ้น
อย่างวันนี้เรามาเจอกัน8คนหลังเวทีเป็นยังไงบ้าง ให้เล่าให้ฟังหน่อย
เราเริ่มคุยกันแล้วค่ะหมายถึงว่าเริ่มแบบเมาส์มอยคุยกันสนุกสนานเจอกันก็แบบเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยว่าไงเป็นไงบ้างอย่างเงี้ยจากที่วันแรกๆจะแบบหวัดดี
เอาเลย
อ่า
หวัดดีอะไรอย่างเงี้ยก็เริ่มละลายพฤติกรรมไปเรื่อยๆค่ะจบเรื่องนี้ก็น่าจะ <laughs> โอ้กลมเกลียวกันอยู่นะคะใช่
แต่ละคนก็มี character แตกต่างกันอย่างเงี้ยอย่างฟรีนเบคเองเขาก็จะน่ารักเขาก็จะแบบว่ามีความเป็น shipper อยู่ในตัวสูงมากชอบแซวคู่อื่นอะไรอย่างเงี้ยใช่ส่วนแบบพี่เปิ้ลน้องมิมเขาก็จะมีความแบบว่า
อ่า
ชวนคุยเก่งอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็น้ำหนึ่งกับเนยอะไรเงี้ยเขาก็จะมีความแบบน่ารักของ
น้ำหนึ่งเนย
อ่า
เขาที่เรามาเจอกับพวกเราอิงลอดก็เนี่ยค่ะมันก็มีความหลากหลาย character แตกต่างกัน
แต่เราสองคนเหมือนเป็นหัวหน้าแก๊งเลยนะ
มันไม่ใช่ นี่นี่นี่
มันมีเส้นบางๆแบบว่าเหมือนเราแก่หรือเปล่า
นี่นี่ อุ้ย
แต่เหมือนแบบทุกคนก็จะมีความแบบว่าโอ้ยพี่ทุกคนจะติดเรียกพี่
อ่า
นำว่าพี่ทั้งที่จริงๆก็มีที่อายุเท่ากันด้วยอะไรเงี้ย
อ่า
ก็เป็น character ไป
ก็สนุกกัน
เห็นแฟนโปรเจกต์ของเราไหมคะ ที่ล่องมาทางน้ำสมกับเป็นเรื่องนาที
ดีละค่ะที่เขาไม่ว่ายน้ำมาเพราะว่า
ร้อย อ่า
ชอบทำอะไรแบบยิ่งใหญ่เซอร์ไพรส์อะไรอย่างเงี้ยก็ไม่อยากแบบลูกแม่แพ้บ่ได้เนาะเราก็ลุ้นอยู่ลูกแม่แพ้บ่ได้ก็มีทั้งแบบน้ำแล้วก็มีทั้งโปรเจกต์บนเรือหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ลุ้นอยู่ว่าอย่าไม่ต้องถึงขั้นว่ายน้ำข้ามกันมานะอะไรอย่างเงี้ย
อ่า อ่า
น่ารักค่ะน่ารัก
แล้วชาลอตล่ะคะพอเห็นแบบนี้แบบรู้สึกไงบ้าง เหนียวแน่นมากเลยแฟนเราแฟนคลับเรา
คู่เราก็จริงๆก็3ปีกำลังก้าวเข้าสู่ปีที่4แต่ก็ยังคงแบบเหนียวแน่นแล้วก็ยังมีแฟนคลับที่เพิ่งมาตามเราครั้งแรกหรือว่ามาเจอครั้งแรกเขาก็รู้สึกดีใจที่ได้มาเห็นพวกเราแบบตัวเป็นๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็รอซีรีส์ on ก็คิดว่าน่าจะแบบว่าครอบครัวน่าจะใหญ่ขึ้นครอบครัว
อ่า
4EVE น่าจะใหญ่ขึ้นด้วยแล้วก็เดี๋ยวจะมีแฟนมีตที่เมื่อกี้ทางผู้บริหารบนเวทีพูดไปก็รอเยี่ยมชมกับแฟนคลับทั่วประเทศค่ะ
อืมอ่ะฝากค่ะรอติดตาม
ค่ะ ได้ค่ะ ก็ฝากนะคะพวกเราอิงหลอดฝากเรื่องนทีร้อยเล่ห์ไว้ด้วยเห็นพวกเราได้เล่นกันบ่อยอาจจะรู้สึกว่าแบบเฮ้ยมันจะมีความต่างไหมสำหรับเรื่องนี้บอกเลยว่าต่างอย่างแน่นอนนะคะแล้วก็เรื่อง production เนาะ เรื่อง production เลยก็คือแบบ
เออ บอสมาแล้วบอสมาแล้ว
อ๋อเขาไม่ได้ไปบ่ายเราเขาไม่บ่าย
อ๋อ โอเค
เขา
เรื่อง production
บอสมาบอส
เรื่อง production เอยอะไรเอยอย่างเงี้ยก็เราก็เต็มที่มากๆแล้วก็นักแสดงทุกคนเรื่องนี้เราดีใจที่ฟีนเบง ไม่ใช่
อยากร่วมด้วย
ดีใจที่ได้มาเจอกันค่ะ ค่ะ
ชาลอตล่ะคะฝาก
ชาลอตค่ะ
ก็ฝากนทีร้อยเล่ห์ด้วยนะคะอิงหลอดนะคะอโปแล้วก็ชลดานะคะแล้วก็ยังมีอีก3คู่ก็จะเป็นวิวาปัตตภีเสน่หาวายโยแล้วก็โซ่รักอัคนีอันนี้ก็ฝากไว้ด้วยนะคะ
ค่ะ
สนุกแน่นอนค่ะ
ค่ะ
ขออนุญาตอิงฟ้าอีกเรื่องนึงขออนุญาตชาลอตด้วยเนาะ
ค่ะ ได้ค่ะ
ค่ะ
เรื่องโตโน่ค่ะเพราะด้วยความที่บอสพี่ณวัฒน์สัมภาษณ์มาแล้วแหละ
โตโน่ค่ะ พูดไปแล้ว
ว่าแบบ
พี่เขามาถอด
มีการเปลี่ยนตัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะเลยแบบ
พี่เขาขอตัว
ค่ะ
ต้องถ่ายใหม่ด้วยอะไรเงี้ย ใช่ไหมคะ
คือจริงๆสำหรับหนูว่าหนูแยกแยะได้เพราะว่ามันเป็นเรื่องส่วนตัวของเขาแล้วก็เราเชื่อว่าดาราศิลปินทุกคนก็มีความเป็นมนุษย์แหละทุกคนมีความผิดพลาดกันได้ซึ่งถ้าถามตัวหนูเองก็คงจะไม่ไปตอกย้ำหรือว่าไม่ได้รู้สึกว่าจะต้องแบบเฮ้ยไม่โอเคนะหรืออะไรเงี้ยก็เคารพการตัดสินใจของพี่เขาซึ่งเราก็มาทราบเมื่อไม่นานนี้ว่าแบบพี่เขาขอถอนตัวอะไรเงี้ย
อืม
ก็เป็นกำลังใจให้ค่ะ
มีส่วนต้อง reshoot เยอะไหมคะ
ก็
ถ่ายใหม่
ประมาณหนึ่งค่ะประมาณหนึ่งแล้วก็จะต้องเหมือนกับว่า มาฟื้นเคมีกับนักแสดงที่มาเล่นใหม่อะไรเงี้ยก็มีนิดนึงค่ะ
แต่ว่าไม่กระทบ คิวเอ็มอิงฟ้าใช่ไหมคะ
กระทบคิวไหมอาจจะมีเพิ่มค่ะมีเพิ่มวันขึ้นมาก็ไม่เป็นไรค่ะทุกปัญหามันมีทางออกอยู่แล้ว ก็ปรับกันไปอะไรเงี้ย
อันนี้คือไม่แน่ใจว่าแบบมีการได้คนที่มาแทนโตโน่หรือยัง
ได้แล้วค่ะได้แล้วค่ะได้แล้วแล้วก็โอเคค่ะ
ได้แล้วใช่ไหม
ก็หนูเชื่อว่าเวลามันเกิดปัญหาอะไรขึ้นมามันฟ้าหลังฝนทุกอย่างมันจะสวยงามเสมอแล้วก็
อืม
เวลาที่เราแบบมีการเปลี่ยนนักแสดงก็ไม่ใช่ครั้งแรกเนาะเหมือนเราผ่านหลายโปรเจกต์ที่แบบมีการเปลี่ยนหรือว่ามีการปรับอะไรเงี้ยแต่สุดท้ายก็เชื่อว่ามันจะออกมาดีด้วยความตั้งใจของเราด้วย
ในส่วนของอิงฟ้าเข้าฉากกับโตโน่บ่อยไหมคะในซีนของเรา
ก็บ่อยเพราะว่าจริงๆพี่เขาก็เป็นนักแสดงหลักหนึ่งท่าน
อืม
ก็บ่อย
ก็คือแบบเรื่องการถ่ายซ่อมต้องถ่ายใหม่อิงฟ้าก็เข้าใจจุดนี้ใช่ไหมคะ
เข้าใจเข้าใจค่ะแล้วก็
อืม
ก็เข้าใจที่พี่เขาแบบเลือกที่จะถอนตัวด้วยเราเข้าใจทุกฝ่าย
ในส่วนของรายละเอียดอะไรอื่นๆทางช่องจะออกมาชี้แจงเมื่อไหร่
โอ้อันนี้หนูไม่ทราบเลยค่ะเพราะว่าจริงๆทุกคนในกองก็รู้สึกเห็นใจแต่ว่าทุกคนก็ต้องก้าวต่อไปทำงานกันต่อไปด้วยการแก้ปัญหาแต่หนูขอชื่นชมกองที่ทุกอย่างจัดการได้รวดเร็วแล้วก็ปรับอะไรกันได้แบบเร็วมากๆรวมถึงชื่นชมนักแสดงคนที่มาแสดงใหม่ด้วยที่เขาแบบทำการบ้านหนักมากเพื่อที่จะมา
อืม
รีชูตกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมขอบคุณมากนะคะ